ปลานิลน้อยสองตัวมาครับมื้อนี้ ต้มกะเบื่อแล้วครับพี่น้อง นึ่งกะเบื่อแล้วครับ มื้อนี้ว่าสิมาหมกหม้อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวกินนำกันเด้อ ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักส่ำนี้แหละครับ ใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่ปลาแดกลงไปครับ ใส่ต้นหอมลงไปครับ คนให้เครื่องมันเข้ากันครับ บ่ต้องย้านคาวเลยครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เติมน้ำลงไปครับ คันเติมน้ำลงไปนี่ มันสิเฮ็ดให้ปลาคาวนี่ เฮาบ่ทันได้เติมมันบ่คาวดอกครับ เทน้ำลงไปจักหน่อยครับ พอให้มันท่วมตัวปลา ท่วมตัวปลาจักหน่อย คันใส่หลายกว่านี้มันสิเป็นแกงปลาครับ ใส่พอประมาณครับ ใส่น้ำพอส่ำนี้นะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ครับ ปลาก็สุกแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้าย ขาดบ่ได้ครับ ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลยครับ กลิ่นหอมเลยครับพี่น้อง กลิ่นใบแมงลักหอมขึ้นมาครับ เสร็จแล้วครับ หมกหม้อครับ หมกหม้อปลานิลครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ